โอเคครับนี่วันนี้มาอยู่ที่สวนสมุยบ้านและสวนครับนี่สวนสมุยจุดหนึ่งชมวิวมุมสูงนะครับนี่โอ้โหนี่มีของดีๆให้ชมมันสนุกครับเล่นสนุกนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่คนขับนี่คนขับโอ้โห นี่มีรถปีนเขาครับนี่ โอ้โหรถปีนเขาเนี่ยโอ้โหเยี่ยมมากเลยนี่นี่เดี๋ยวเราลองวิ่งกันดูนะโอ้โหสวยครับเนี่ยนี่เยี่ยมเลยโอ้โหเยี่ยมเลยโอ้โหเอาวิ่ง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 ดูหน่อยเอาวิ่งดูหน่อยวิ่งดูหน่อยวิ่งดูหน่อยเอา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 วิ่งดูนะโอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหโน่นโน่นไปโน่นแล้วโอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
จออ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 เอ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 าลอดขามาเลย
ไอ้เจ้าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอาเอา เอาเอา เอา เอา เอาโอ้โห
โชว์แสก
เอา เอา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 
ปูก็ละ
เอาวิ่งตรงมาเลย เอาวิ่งตรงโอ้โหแจ๋วเลยโอ้โห โอ้โหครับนี่มันเลยโอ้โหยังขับไม่ค่อยเป็นครับโอ้โหยังมือใหม่ยังมือใหม่
ปูอาหาเลย
โอ้โห เอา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  เอาเอามาแล้ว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 
อาหาร
นี่ครับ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 โอ้มาอยู่ที่ขาแล้ว เอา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  เอาเอาเอา โอ้โหน้องครับน้องครับน้องครับเอาโอเคเอา เอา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  เอาโอเคโอเค อ่า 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 เยี่ยมแล้วอาจารย์จ้าว่างอาจารย์จ้าว่างเอา เอา
เต้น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 
เอา เอาโอเคนี่นี่นี่คนขับนะนี่คนขับเอาเปลี่ยนคนขับบ้างครับเปลี่ยนคนขับบ้าง โอ้โหแจ๋วเลย แจ๋วเลยครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหคนขับนี่คนขับนี่เก่งเอาเอา เอาโหมันเลยมันเลยมันเลย เอามันเลยครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ครับมาแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหไปโน่นแล้วไปโน่นแล้วโอ้โห โอ้โหมันเลยสนุกเลยครับเนี่ย นะโอ้โหมันเลย มันเลยครับเนี่ย โอ้โหกระโดดครับนู่น โน่นโน่นโน่นมาแล้ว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  มาแล้ว
รถติดนิดนึงนะ
นะ สนุกครับมาเล่นกันได้ครับมาโอเคเยี่ยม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 
ปูเดียว
โอ้โหแจ๋วเลยนะครับ
เน็ตขับไปตรงโน้นให้ดูหนึ่งเพลง
นี่ครับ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 
ขับไปตรงโน้นให้ดู
โอเคโอเค เอาสนุกกันใหญ่ครับสนุกกันเลยวันนี้เอา เอา เอาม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 า โอ้โหมันเลยมันเลยมันเลย นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับ นะ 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 เยี่ยมครับเยี่ยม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 โอ้โหมาเที่ยวครับเที่ยวครับสนุกสนุกครับที่เกาะสมุยนะมาเล่นกันได้ครับนะ มีของเล่นมาเล่นกันได้ครับนะโอเคครับนะเยี่ยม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  นะ นี่นี่นี่ครับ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  นี่ครับเล่นกันอยู่นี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 ่วนอยู่นี่ครับนี่ วนอยู่นี่ครับ วนอยู่นี่ครับนะโอเคครับ โอ้โหสวยมากครับเนี่ยนี่ มาเดินเที่ยวได้ครับนะในสวนนะ ในสวนก็มาเดินเที่ยวได้ครับโอเคครับ เยี่ยมครับเยี่ยมครับ เยี่ยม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 
อรูปภูมิคือญาณ พลังจิตที่จะต้องได้รับการฝึก อรูปภูมิมิติหนึ่งของจักรวาล มีแต่จิต ที่ไม่มีรูปร่าง เรียกว่าอรูปพรหม อยู่ไปได้ทุกแห่งหน ของจักรวาล การจะเป็นอรูปพรหม จะต้องอาศัยพลังจิต ที่เรียกว่าญาณ ที่จะต้องได้รับการฝึก ที่เรียกว่าเพ่ง ทำให้จิตใจจดจ่อ อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนจิตเข้าถึงสิ่งนั้น และมีอำนาจจิต ถึงขั้นต่างๆ และสามารถละจากร่างกาย ไปสู่ความไม่มีรูปร่าง เหลือเพียงแต่จิตเท่านั้น อรูปพรหม มีสี่พวกคือ พวกที่หนึ่ง เอาจิตเข้าไปในช่องว่าง ไปในทุกแห่งในจักรวาล มีอายุยืนเป็นหมื่นกัป พวกที่สอง เอาวิญญาณ ไปได้ทุกแห่ง ในจักรวาล มีอายุยืนกว่าพวกที่หนึ่ง พวกที่สาม เหลือจิตเล็กน้อย ยึดเอาความว่างเปล่า เป็นเป้าหมายชีวิต อายุยืนกว่าพวกที่สอง พวกที่สี่ พวกไม่ยึดติดอะไรเลย เหลือเพียงความว่างเปล่า มีอายุยืนยาวที่สุด และทั้งหมดก็ต้องไปเวียนว่ายตายเกิด เมื่อครบอายุขัย นำเสนอและเขียนภาพโดย คุณประเสริฐ ศรีพรหม อำเภอเกาะสมุยครับ